ฝามาเยอะๆป้างเลาะชายหาดมาลูก
ตรงมาเลยตรงมา
อย่าออกไปถึงริมน้ำป้างให้อยู่แนวทราย ไปถึงหลังคาแดงนะแล้วกลับมา
เดิมมาก็เลี้ยวกลับลายเดิมอ่ะ ดึงซ้ายนิดนึงแล้วค่อยฝากลับไป
สุดหาดแล้วเวซ้ายมาเอาขาไฟมาซ้ายมาเลยเลาะชายหาดมา
กระโดดลงไปเหรอ
ขนานไปลูกซ้ายเข้ามาอีกเข้ามาอีกซ้ายมาอีกขนานมาขนานกับชายหาดไป มาซ้ายเยอะๆมาใกล้ๆร่มเลยมันจะไม่เปียก เห็นแนวไหมแนวมาร์คที่ว่าเป็นแป้นเหยียบอะ ตรงนั้นเลยเล็งไปเลยที่นั่นเลย
ซ้ายกลับมาซ้าย ซ้ายกลับมาเนี่ยมาที่ take off มาที่ take off
ลองพยายามเหยียบเป้าให้ได้เด้ถึงไหมชูไป เอาทิ้งน้ำหนักตัวลงจากคันเน็ต เอาให้เหยียบเอาให้เหยียบ โอ้ยอีกนิดเดียวเอง โอเคกลับตัวอย่าให้ร่มเปียก
เบาๆนะเดินเลี้ยวออกขวาเบาๆ